เป็นยังไงบ้างแฟนต้าเดินตัวสั่นปากสั่นมาเชียว
พี่น้ำขิงลองจับมือหนูดูสิคะ เย็นมากเลย อากาศเย็นแบบนี้ หนูเคยได้ยินมาว่าเป็นความกดอากาศสูงจากประเทศจีน ทำไมความกดอากาศสูงถึงต้องมาจากประเทศจีนล่ะคะ
แล้วแฟนต้าเคยได้ยินความกดอากาศสูงแล้วเคยได้ยินความกดอากาศต่ำไหม
เคยค่ะ
ในหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนในพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเนี่ยเขาบอกไว้ว่า ความกดอากาศคือน้ำหนักอากาศที่กดลงบนพื้นที่บริเวณใดบริเวณหนึ่ง ความกดอากาศต่ำคืออากาศที่มีความร้อนจะมีการขยายตัวเบาและลอยขึ้นไปชั้นบรรยากาศด้านบน เมื่ออากาศร้อนลอยขึ้นข้างบน อากาศที่เย็นและมีน้ำหนักมากกว่า จะเคลื่อนมาแทนที่ เราจะเรียกอากาศเย็นที่เคลื่อนมาแทนที่อันนี้ว่าความกดอากาศสูง
แล้วทำไมความกดอากาศสูงถึงต้องมาจากประเทศจีนล่ะคะ
อืม พี่คิดว่าที่ความกดอากาศสูงมาจากประเทศจีนเนี่ยเป็นเพราะว่าประเทศจีนอยู่ทางเหนือที่มีอากาศเย็นมากกว่าไทยหรือเปล่า แต่ว่าพี่ว่าเราไปถามนักวิทยาศาสตร์กันดีไหม ทำไมประเทศไทยเนี่ยอากาศหนาวถึงต้องมาจากจีนล่ะคะ
ครับเพราะว่าประเทศไทยเราเนี่ยอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรนึกถึง ลูกฟุตบอลก็ได้นะครับประเทศไทยเนี่ยเราอยู่ตรงที่มันส่วนที่ป่องที่สุดประเทศจีนจะอยู่เหนือเราขึ้นไป การที่ประเทศจีนเขาอยู่ใน เขตที่อยู่ทางตอนเหนือของเราเนี่ย ในช่วงฤดูหนาว โลกเราเนี่ยแกนการหมุนของโลกเนี่ยมันไม่ได้ตั้งดิ่งอย่างนี้พอในช่วงฤดูหนาวเนี่ยแกนของเราเนี่ยมันหันทำให้ขั้วโลกเหนือหรือซีกโลกภาคเหนือเนี่ยมันหันออกจากดวงอาทิตย์ นะครับคราวนี้พอหันออกจากดวงอาทิตย์เนี่ย แสงอาทิตย์ที่ส่องมาเนี่ยนะครับมันก็จะมาตกที่ประเทศจีนน้อยลงคราวนี้อากาศเนี่ยโดยหลักการแล้วมันก็จะไหลจากที่เย็นไปสู่ที่ร้อนพอไหลไปสู่ที่เย็นไปสู่ที่ร้อนเมืองจีนมันเย็นก็ไหลเข้ามาประเทศไทยแล้วจึงจะเย็น
แล้วอย่างปีนี้อากาศเย็นมากเลยค่ะ น้ำขิงอยากรู้ว่าอาจารย์มีเป็นห่วงเรื่องอะไรไหมคะ แบบช่วงนี้มีโรคระบาดมา
หน้าหนาวเนี่ยนะเราก็จะมีเห็นคนเป็นหวัดนะเป็นเป็นเรื่องประจำอยู่แล้วไม่ว่าจะมีโควิดหรือไม่มีโควิดนะหน้าหนาวมันก็มีมักจะมีเป็นหวัดกันแต่พอมันมีเรื่องโควิดซ้อนทับเข้ามาอีกเนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังอันนี้เป็นเรื่องที่หนึ่งแต่ว่าเรื่องอากาศหนาวและเย็นและแห้งเนี่ยนะมันก็ยังมีเรื่องอื่นๆอีกเช่น มันอากาศที่แห้งเนี่ยมันก็ทำให้ไฟเนี่ยมันลุกติดได้ดี นะครับในหลายๆพื้นที่ของประเทศไทยเราเนี่ยก็มักจะมีการใช้ไฟในการจัดการวัสดุเหลือใช้ไม่ว่าจะเป็นขยะไม่ว่าจะเป็นวัสดุเหลือใช้ด้านการเกษตรนะครับเศษพืชพันธุ์อะไรต่างๆฤดูนี้เนี่ยเราก็จะมักจะเริ่มมีการเผา นะครับมันก็จะทำให้เป็นแหล่งของควันต่างๆที่จะเกิดขึ้นไม่ใช่แค่นั้นอากาศเย็นที่มันมันเข้ามาจากทางเหนือนะครับพอมันมาเข้ามาอยู่ในประเทศเราโดยเฉพาะบริเวณที่เป็นหุบเขาอย่างเช่นในบริเวณภาคเหนือเนี่ยอากาศเย็นมันจะทับอยู่ข้างบนเก็บเอ่อเหมือนกับเป็นฝาหม้อ นะและในหม้อนี่คืออากาศที่มันร้อนคราวนี้เวลาอากาศเย็นมันมากเนี่ยฝาหม้อมันก็จะใหญ่และหนักมันก็จะบีบให้ชั้นที่อยู่ด้านล่างเนี่ยที่เราเราหายใจอยู่ทุกวันเนี่ยมันแคบพอแคบมันก็ทำให้ความเข้มข้นของไอ้ควันทั้งหลายเนี่ยมันกระจายออกไปไม่ได้ที่เขาเรียกว่าสภาวะอากาศปิด ก็จะเกิดขึ้นบ่อยนะครับเพราะฉะนั้นในหลายๆพื้นที่เนี่ยเราจะเกิดสภาวะอากาศปิดและคราวนี้ไอ้ควันไม่ว่าจะเป็นควันจากการเผาเศษไม้เศษฟางเศษอะไรฟืนอะไรก็ตามหรือแม้แต่ควันจากไอเสียรถยนต์ควันจากโรงงานอุตสาหกรรมนะครับโรงผลิตไฟฟ้าอะไรทั้งหลายเนี่ยมันก็กระจายออกไปไม่ได้มันก็เลยทำให้ตรงเนี้ยปัญหาเรื่องคุณภาพอากาศเนี่ยจะหนักหน่วงกว่าช่วงฤดูอื่นๆครับ นะก็จะเป็นอันตรายกับเรื่องของ การหายใจ
อันนี้ก็น้ำขิงต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะ
ครับ
ที่มาให้ความรู้ค่ะขอบคุณค่ะ
ยินดีมากครับ
แต่ช่วงนี้แฟนต้าก็ยังประมาทไม่ได้นะ ต้องดื่มน้ำอุ่น งดน้ำแข็ง แล้วก็ดื่มน้ำมากๆ จะได้ป้องกันการติดหวัด แล้วก็อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยด้วย
น่ารักจังมาหนูกอดที
หยุดเลยนะ ไปห่างๆเลย ตอนนี้เรายังการ์ดตกไม่ได้ ห้ามประมาท
มามาหนูกอดที หนาวด้วย